ใส่หมวกเรา
เอาหอมแก้มยายก่อนลีโอ ลีโอหอมแก้มเลย
มาลิมา
หมวกแล้ว
นั่งนี่
เร็วเราถ่ายวิดีโอนะวันนี้เราพามาเที่ยวกันเร็วๆอิงฟ้ามาเร็วอลิสมาเร็ว
มานี่เร็ว มานั่งบนนี้น้องมานั่งนี้
อลิสบอกอลิสหอมแก้มยายคนสุดท้ายลีโอคนแรกเร็ว เออหนึ่งฟอดเอาอีกทียังถ่ายรูปไม่ทันเอาอิงฟ้า
อิงฟ้ามาเร็ว
อิงฟ้าไปเร็ว
ยายก่อนเร็ว
อิงฟ้าไปเร็วอิงฟ้า
หนูจะตกไม่ทันลูกเร็วด้วย
โอเค
อิงฟ้าหอมแก้มยายเร็วๆ
แม่หนูปวด
เอาไม่เป็นไรค่ะหอมเลยอ่ะอลิสกลางนี้เร็วๆอลิส ลูกก็หอมหมดแล้วอลิส
เดี๋ยวนั้นมองมา
ที่มูกไหลอะแม่
เอากระดาษทิชชู่
อลิสเร็วๆ
อืมไม่เป็นไรเช็ดเสื้อแม่นะ
เดี๋ยวลบหน่อย ได้อะจู
ยังไม่ถึงเลย
โชคดีอ่ะแม่ไม่ได้ถ่ายทีแม่ไม่แม่ได้ถ่ายทีอ่ะ
ถึงแล้ว
ไม่ลูกแล้วหนู
เอาแม่แกอยู่ดีเลยละยิ้ม
จุบแล้ว
โอเค
ให้จบอีกไหมมาจบอีกทีนึงได้ไหม
ไปยืนเลยฉันถ่าย
เดี๋ยวเราจะเอาไปลงใน ยูทูบ อ้าว เอาเร็วเรามาเข้ามาสามคนเร็วอีฟ้าอลิสมาเร็ว
หนึ่ง
สี่คน
มาเข้ามา
ลีโอมาอยู่กับลีโอ ลีโอ
เราเราเราหลานชายเราคนเดียวอลิสมาทางนี้หน้าโผล่มา นิดนึงเขาไม่เห็น
ประมาณห้าพันรูปแล้ว
แซมเสียอีกที อยู่หน้าสุด
ลาดลาด
หัวหน้ากับหัวใจเร็วนะนะ
ลาดเลย ลาดเลยอิงฟ้ามองดีๆนะยาฟ้ามองนะเอล
อยู่ชุดของเดียว
เลิศเลยโอเค
แม่น้ำ
น้ำอีกแล้ว
อันนี้กินข้าวผัดหนูอยากน้ำ
โบดี้มันติดนี่ยิ้มหวานเลยลูก หลานสาวคนสวย
น่าเกลียดอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ
เดี๋ยวนะยายรอก่อนนะมันกำลังจะมาแล้ว
เบื้องหลังการถ่ายภาพ
แม่ฟิว
มีคุณนายเป็นตัวลุ้นอยู่
อาเลียอยากลงไปว่ายน้ำกับมัน
หน้าอะไรอ่ะ
หลานมีความสุขป้าก็ดีใจ
เอาเริ่มทุกคนเริ่ม
เอาเลยค่ะ
ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกินอาหารแล้วเรากำลังจะอ้วนตายนะครับ
คน เร็วๆเรากินกัน โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมไหมโดนัท อร่อยไหมลูก ในพิซซ่าตะหัดใหญ่ๆกันเลยพี่ฟ้า <laughs> อยากกินผัดไทย ผัดใจเส้นบุกอาหารคลีน
กับแม่แม่เข้ามา
ยายกินพิซซ่าค่ะทุกคน ยายต้องจับขึ้นมาแล้วก็ยกกิน ก็ต้องอย่างนั้น ยายพับจะหมดเลยพิซซ่า ทุกคน ยายกินพิซซ่านี่ นี่ นู่นเดี๋ยวกินอยู่ พิซซ่าค่ะทุกคนนี่ ไปค่ะวาง วางค่ะ วันนี้ยายพาหลานๆมาเลี้ยงทุกคน
จริงแม่มาเลี้ยง
ของลีโอยายเอาอื่น ยายเอาอื่น
ทำไม
ว่าไง โอ้ยแล้วนัดขี่ขา เออมันสนุกกันใหญ่แล้ว อะไรระวังมือ อะไรถอยก่อนเล่นทีละคนลูก <laughs> อะไรไม่ได้ลูกมันสูง อะไรเดี๋ยวมันหนีบมืออะไรตรงนี้มันหนีบมือหนีไปเร็ว หนูหนีก่อน